หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ เราจะมาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะที่เรียกได้ว่าเข้ามาสู่ช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆกันแล้ว หลังจากวันนี้คือวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะประจำช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าทีมของเราต้องการจะเสริมทัพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายหลักของเราสองคนได้แก่ในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน มาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษ มาจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเราก็จำเป็นจะต้องปิดดีลให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงนี้เท่านั้น แล้วหนึ่งในคนที่เรียกได้ว่าออกมา spoil เรื่องนี้ได้ดีที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ นั่นก็คือตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเรานั่นเอง หลังจากที่ตัวของผมเองพอได้ฟังบทสัมภาษณ์ของเขาแล้วก็อดจะยิ้มไม่ได้เลยทีเดียว อันที่จริงเมื่อคืนนี้ทางสล็อตก็มีภารกิจสำคัญนะครับเพื่อนๆ ในการพาทีมของเราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยกัน ก่อนที่เราจะได้ผลการแข่งขันที่เรียกได้ว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้ เมื่อสามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทางเดอะกันสเนอร์ไปได้ 1-0 จากประตูโทนของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีที่ปั่นฟรีคิกแบบเรียกได้ว่าปลิดวิญญาณเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามที่สุด เป็นประตูโทนพาทีมของเราเก็บ 3 คะแนนสุดสำคัญ ทะยานขึ้นไปรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเก็บ 9 คะแนนเต็มจาก 3 เกมแรก แต่ไฮไลท์สำคัญนอกจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้น มันก็อยู่ที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของตัวสล็อตนั่นแหละครับเพราะแน่นอนว่าในเมื่อวันนี้เป็นวันปิดตลาดซื้อขายนักเตะ นักข่าวก็พยายามที่จะถามจี้เขาเลยว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่เข้ามาอีกหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและทางมาร์คเกฮีดังกล่าวข้างต้น ซึ่งคำตอบที่ทางสล็อตได้ให้กลับมานั้น แม้ว่ามันค่อนข้างจะสั้นแต่เรียกได้ว่าได้ใจความค่อนข้างจะครบกันเลยทีเดียว ดังนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆจับทุกคำเลยนะครับ แล้วจะรู้ว่าทำไมผมถึงอมยิ้มกับบทสัมภาษณ์นี้ของเขา อาร์เนอร์สล็อตได้กล่าวว่า ผมได้ยินมาว่าบางทีคืนนี้มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้นะ สล็อตกล่าวก่อนที่ทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเดลี่เมลจะหยิบฉวยมารายงานต่อผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา มันเหลือเวลาอีกเพียงไม่ถึง 24 ชั่วโมงแล้ว แต่ในตอนนี้มันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าจะมีข้อเสนอยื่นไปให้กับตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคมารอดูดีลของทางมาร์คเกฮีด้วย รวมไปถึงคนอื่นๆที่จะมีการย้ายทีมออกไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าหนึ่งในคนที่มีการออกมาสปอยเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือตัวของทางสล็อตเอง เพราะหลังจากที่เขามีการให้สัมภาษณ์เอาไว้อีกเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เราก็ได้เห็นข่าวใหญ่ที่สุดประจำวันนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดมีการออกมายืนยันเลยว่า ในตอนนี้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในการคว้าตัวทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาร่วมทีมของเราแล้ว ด้วยค่าตัว 130 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นจะทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเรา แล้วก็เป็นการสร้างสถิติใหม่ขึ้นมากับนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับที่ 1 ในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกแซงหน้าสถิติเดิมที่เพื่อนร่วมทีมใหม่ของเขาเพิ่งจะทำเอาไว้อย่างในรายของทางฟลอเรียนเวียร์ตตอนที่เขาย้ายมาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในช่วงต้นซัมเมอร์นี้ที่สนนราคา 116 ล้านปอนด์นั่นเอง ซึ่งสำหรับประเด็นดังกล่าวข้างต้นนี้อันที่จริงแล้วช่องของเราเองอย่างทาง ลิเวอร์พูล เดลี่ by Sir-Oh ซึ่งเป็นช่องลูกพี่ลูกน้องกับช่องนี้ ก็มีการรายงานข่าวนี้ล่วงหน้าให้เพื่อนๆได้รับทราบกันไปแล้วว่านิวคาสเซิลยอมที่จะขายตัวของทางอิซัคมาให้กับสโมสรของเรา เพียงแต่ว่าตอนที่ผมลงคลิปนั้นไป ตัวของทางโรมาโนยังไม่มีการออกมา Here we go และหลังจากที่ผมลงข่าวไปได้เพียงแค่ไม่กี่นาที Here we go ก็ตามมาในทันทีเลย ดังนั้นจึงขอยกยอดมาอธิบายเรื่อง Here we go ของทางโรมาโนในคลิปนี้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวเองก็มีการโพสต์เอาไว้ค่อนข้างที่จะชัดเจนผ่านหน้าเพจ X อย่างเป็นทางการของเขา ข่าวด่วนอเล็กซานเดอร์ อิซัคย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูล Here we go โรมาโนโพสต์มายืนยันเรื่องนี้พร้อมด้วยวลีเด็ดประจำตัวของเขานั่นเอง ดีลสามารถตกลงกันได้แล้วในตอนนี้ด้วยค่าตัว 130 ล้านปอนด์ซึ่งจะเป็นการย้ายทีมที่เป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ในตอนนี้ตัวของทางอิซัคกำลังจะเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ ในฐานะนักเตะคนใหม่ของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลหลังจากสามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาระยะยาวกันมาได้ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนแล้ว สำหรับทางอิซัคแล้วเขาเลือกลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวมาโดยตลอด ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวการย้ายทีมของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะนอกจากการที่เราสามารถจะประสบความสำเร็จในการตกลงค่าตัวของทางนักเตะกับทางนิวคาสเซิลได้แล้ว หลังจากที่มันมีการเจรจาต่อรองกันมายาวนานเกือบจะเรียกได้ว่าร่วมๆ2 เดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งเหตุผลหลักในเรื่องนี้ก็อย่างที่ผมพยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆหลายท่านเข้าใจ ซึ่งบางคนก็คิดว่าถ้าจะคว้าตัวเขาคงจะต้องปิดดีลไปนานแล้ว แต่สาเหตุหลักที่เราต้องดึงเกมมาจนกระทั่งถึงท้ายตลาด และมาถึงวัน deadline เช่นนี้ ก็เพื่อที่จะกดค่าตัวของเขาลงมาให้ต่ำที่สุด เท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้นั่นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมทางนิวคาสเซิลที่ยืนกรานมาโดยตลอดว่า พวกเขาจะไม่ยอมขายตัวของทางอิซักออกมาหากไม่ได้เงินค่าตัว 150 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายเมื่อถึงเวลาจวนตัวจริงๆ เราก็ได้เห็นกันแล้วว่า พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องลดค่าตัวและปล่อยนักเตะออกมาในท้ายที่สุด เพราะตัวของทางอิซักนั้นใจไม่ได้อยู่ที่เซนต์เจมส์ปาร์คอีกแล้วนั่นเอง แล้วนอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางฟาบริซิโอโรมาโนแล้วเราก็เห็นอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งอย่างทางเดวิดออนสตีนเจ้าของฉายาเทพเดวิดที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic ก็มีการออกมาคอนเฟิร์มในประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แถมยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ตัวของทางอิซักกำลังจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราในวันนี้แล้วอีกด้วย นิวคาสเซิลยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงทั้งหมดร่วมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลได้แล้วสำหรับการขายทางอเล็กซานเดอร์อิซัก ออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X อย่างเป็นทางการของเขา ดีลสำหรับดาวยิงวัย 25 ปีรายนี้จะมีมูลค่า 130 ล้านปอนด์สำหรับทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อรวมกับกองทุนความเป็นธรรมสำหรับการโอนย้ายผู้เล่นแล้ว ส่วนทางลิเวอร์พูลนั้นจะจ่ายค่าตัวที่ตัวเลข 125 ล้านปอนด์ การตรวจร่างกายจะเสร็จสิ้นในวันจันทร์นี้ก่อนช่วง deadline สำหรับการย้ายทีมของทางดาวยิงทีมชาติสวีเดน ซึ่งนอกเหนือจากการยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเดวิดออนสตีนแล้วอีกหนึ่งคนที่ก็ออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือในรายของทางเจมส์เพียสเหยี่ยวข่าววงในมือหนึ่งของทีมเรา ที่ปัจจุบันก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับทางออนสตีนอยู่กับทาง The Athletic นั่นเอง ดีลได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วเพียสโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง อเล็กซานเดอร์ อิซักจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายในวันจันทร์ลิเวอร์พูลทุบสถิติค่าตัวสูงสุดของสโมสรเป็นครั้งที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์นี้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ หลังจากเราเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของนางนักเตะ และการที่เขาจะเดินทางมาเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมของเราไปแล้ว เพื่อนๆหลายท่านก็คงอยากจะทราบกันว่าแล้วสุดท้ายตัวของทางอิซักนั้น จะมีการเซ็นสัญญากับทีมของเราเป็นระยะเวลายาวนานเท่าใดกัน แล้วตัวเลขค่าเหนื่อยของเขาหลักมันจะไปจบลงที่อยู่ที่ตรงไหนกัน ซึ่งในส่วนของค่าเหนื่อยณปัจจุบันมันยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ แต่สำหรับในระยะเวลาการเซ็นสัญญากับสโมสรของเราอันที่จริงหากเพื่อนๆจำกันได้ ช่องของเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้ไปตั้งแต่เมื่อเดือนกว่าๆแล้วว่า ตัวของทางอิซักนั้นสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางลิเวอร์พูลของเราได้แล้ว อย่างไม่มีปัญหาใด ๆ โดยที่ตัวของทางนักเตะเองนั้น จะมีการเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลายาวนานถึง 6 ปี ซึ่งนั่นจะหมายความว่ามันจะเป็นสัญญาที่ผูกมัดตัวของทางอิซักเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2031 กันเลยทีเดียว หรือหมายความว่าเขาจะได้ลงเล่นอยู่กับทีมของเราไปจนกระทั่งถึงตอนที่เจ้าตัวอายุ 31 ปีเป็นอย่างน้อย ณ ปัจจุบันที่เขาเพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้น แล้วสิ่งที่เรามีการรายงานข่าวล่วงหน้าไปตั้งนานแล้วก็ได้รับคำยืนยันออกมาจากทางเลวิส สตีลนักข่าวสายหงส์คนดังจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังของประเทศอังกฤษนั่นเอง หลังจากตอนที่เราเคยลงข่าวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อนานมาแล้วหลายๆท่านก็ไม่เชื่อแต่ในตอนนี้มันเกิดขึ้นกลายมาเป็นความจริงอีกหนึ่งเรื่องแล้วครับ ได้รับการบอกกล่าวมาว่าอเล็กซานเดอร์ อิซัคจะมีการเซ็นสัญญาระยะยาว 6 ปีกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล สตีลโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X อย่างเป็นทางการของเขา การตรวจร่างกายก็ถูกนัดหมายเอาไว้แล้วด้วยในช่วงเช้าวันนี้ ทีมแชมเปี้ยนจะมีการจ่ายเงินค่าตัวในแพ็กเกจรวมมูลค่า 125 ล้านปอนด์ ตัวของทางอิซัคเองก็มีการตัดผมเอาไว้แล้วในลุคใหม่สำหรับการที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการสำหรับทางสโมสรต่อไป ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็จะเดินหน้าผลักดันดีลการคว้าตัวทางมาร์คเกฮีมาร่วมทีมด้วยอีกหนึ่งคน ราตรีสวัสดิ์พร้อมกับปิดท้ายเป็นอีโมจิเป็นรูปวงกลมสีแดง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงทางสโมสรของเรานั่นเอง ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางสตีลนั้นก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่า คนที่จะย้ายเข้ามาอาจจะไม่ใช่แค่ตัวของทางอิซัคเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ แต่จะมีตัวของทางมาร์คเกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซด้วย ซึ่งในส่วนนั้นเราจะมีการนำเสนอกันในลำดับถัดๆไป เพราะว่าไหนๆเราก็ได้เห็นค่าตัวของทางนักเตะที่ณตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้ยินมาแล้วว่ามันมีเปิดเผยออกมาอยู่ 2 ตัวเลขด้วยกัน ตัวเลข 1 ก็คือ 125 ล้านปอนด์ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือ 130 ล้านปอนด์ และหลายๆ คนก็คงจะเริ่มสงสัยว่าให้สรุปแล้วค่าตัวมันคือ 125 ล้านปอนด์หรือ 130 ล้านปอนด์กันแน่ ซึ่งในส่วนนี้เราจะมาขยายความให้เราเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับว่าทั้ง 2 ตัวเลขมันคือตัวเลขที่ถูกต้องเหมือนกัน แล้วหลายคนก็คงจะบอกว่ามันจะถูกต้องได้ยังไงกันกับ 125 กับอีกสื่อหนึ่งบอก 130 ล้านปอนด์ เรามาลองดูทางเบนจาคอบกันก่อนเลยครับ นี่ก็เป็นนักข่าวสายหงส์คนดังที่ทำงานให้กับทาง Talk Sport เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวตึงประจำตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เลยก็ว่าได้ หลังจากเขาก็มีการโพสต์ขึ้นในหน้าเพจของเขาเลยว่าข่าวเจาะพิเศษลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าตัวของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคที่ตัวเลข fix ที่ 125 ล้านปอนด์หลังจากข้อเสนอได้รับการตอบรับไปเมื่อคืนนี้ จาคอบโพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา แถมยังมีการระบุต่อไปอีกด้วยว่ามันจะไม่มีการใส่เงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม แล้วเมื่อพูดอย่างนี้ก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ว่า ถ้าไม่มีโบนัสเพิ่มเติมด้วยใน 125 ล้านปอนด์มันจะขึ้นไปเป็น 130 ล้านปอนด์ได้อย่างไร ซึ่งในประเด็นนี้ทางลุคเอ็ดเวิร์ดที่ก็เรียกได้ว่าเป็นนักข่าวสายทางนิวคาสเซิลของทางเดลี่เทเลกราฟก็มีการออกมาตอบโต้ทางจาคอบกลับไปเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะดุเดือดกันเลยทีเดียว เมื่อเขาก็มีการโพสต์ข้อความขึ้นในหน้า X ส่วนตัวของเขาด้วยเหมือนกัน เบนเรื่องใหญ่ขนาดนี้ในเมื่อเป็นผมที่เป็นคนรายงานข่าวนี้เป็นคนแรก อย่างน้อยคุณก็น่าจะช่วยให้เครดิตนักข่าวที่เป็นเจ้าของข่าวหน่อยจะได้ไหม ผมเข้าใจว่างานของคุณคืออะไรนะ แต่สิ่งที่คุณทำมันไม่เหมาะสมเอาเสียเลย แถมยังมีการรายงานข่าวค่าตัวแบบผิดๆอีกด้วย เอ็ดเวิร์ดโพสต์เอาไว้ดังนี้ ตอนที่จริงแล้วค่าตัวที่ทางตัวของทางจาคอบรายงานออกมานั้นไม่ได้ผิดครับ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางเดวิดออนสตีนออกมาอธิบายก่อนหน้านี้นั่นเองว่า ตัวเลขที่ทางลิเวอร์พูลของเราจะจ่ายในดีลนี้อยู่ที่ 125 ล้านปอนด์จริงๆ แต่ตัวเลขที่ทางนิวคาสเซิลจะได้รับนั้นอยู่ที่ 130 ล้านปอนด์ ซึ่งส่วนต่างอีก 5 ล้านปอนด์นั้นทางออนสตีนก็มีการระบุเอาไว้อยู่แล้วว่า มันคือในส่วนของทาง Solidarity ซึ่งถูกกำหนดเอาไว้ตามข้อกำหนดของทางฟีฟ่าในกองทุนความเป็นธรรมในระบบการโอนย้ายผู้เล่นนั่นเองครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทั้งตัวเลข 125 และ 130 ล้านปอนด์นั้น ก็ถูกต้องทั้งคู่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรายงานข่าวที่ในส่วนไหนกันแน่ แต่สำหรับประเด็นที่ทางเอ็ดเวิร์ดมีการไปต่อว่าทางจาขอบว่าไปลอกข่าวของเขามานั้น อันนี้ต้องปล่อยให้พวกเขาไปเคลียร์กันเอง เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่อีกเช่นเดียวกัน เพราะหากเพื่อนๆคิดว่าการได้ตัวทางอิซัคนั้นพีคแล้ว ความจริงมันยังมีการพีคมากกว่านั้นอีก เพราะเรายังจะได้อีกหนึ่งนักเตะอย่างทางมาร์เกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซอย่างที่ผมมีการจั่วหัวเอาไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย เราผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ หากจะเป็นตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนคนดีคนเดิมนั่นเอง มันมีการพูดคุยกันเป็นการภายในในตอนนี้กับทางคริสตัลพาเลซเพื่อตัดสินอนาคตของทางมาร์เกฮีหลังจากทางลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าผลักดันดีลนี้อยู่โรมาโนโพสต์ยืนยันเอาไว้ผ่านหน้า X ของเขา สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลพร้อมจะจบดีลนี้ด้วยค่าตัวเกินกว่า 35 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวหากมีการขายเขาต่อไปในอนาคตอีก 10%หลังจากสัญญาส่วนตัวกับทางนักเตะนั้นสามารถตกลงกันได้ตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคม แล้วเรื่องดังกล่าวข้างต้นนอกจากคำยืนยันของทางโรมาโนแล้วตัวของทางเลวิสสตีลจากทางเดลี่เมลเองก็มีการออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย หลังจากทางพาเลซก็ยืนยันว่าพวกเขาขอเถอะลิเวอร์พูลขออีกเพียงแค่ 5 ล้านปอนด์ในส่วนของเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมดีลนี้ก็จะได้รับไฟเขียวให้สามารถที่จะย้ายทีมได้แบบราบรื่น ลิเวอร์พูลใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางคริสตัลพาเลซในการเซ็นสัญญากับกัปตันทีมของพวกเขาอย่างทางมาร์เกฮีได้แล้วสตีลโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ของเขา ได้รับการบอกกล่าวมาในคืนนี้ว่ามันมีโอกาสดีมากๆที่ดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้คริสตัลพาเลซยืนกรานว่าอยากจะได้ค่าตัวที่ 35 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม 5 ล้านปอนด์ส่วนทางลิเวอร์พูลเองก็เดินหน้าดีลนี้อยู่อย่างจริงจัง มันเหลือเวลาอีก 21 ชั่วโมงให้เดินหน้ากันต่อ หลังจากเรามีการไล่เรียงถึงโอกาสการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เข้ามาแล้วหลากหลายคนกันเลยทีเดียว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะกลับมาดูเรื่องของนักเตะที่มีโอกาสจะตบเท้าออกจากถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดรอบนี้ หรือถ้าจะพูดให้ถูกต้องก็คือในวัน deadline นั่นเอง นั่นก็คือในรายของทางโจโกเมสปะกรังสารพัดประโยชน์ของเราหลังจากที่เมื่อคืนนี้เขาเองก็เพิ่งจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองลงไปทำหน้าที่แทนอิบราฮิมาโคนาเต้อีกด้วย หนึ่งในสโมสรที่มีการติดต่อทาบทามเขาเข้ามาก็คือทางปีศาจแดงดำเอซีมิลาน หลังจากพวกเขาในตอนแรกมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานเป็นการชั่วคราว แล้วก็ถูกทีมของเราตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวกลับไป เช่นเดียวกันกับทางคริสตัลพาเลซที่ในตอนแรกพวกเขาก็มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาว่าจะยอมขายตัวของทางมาร์คเกฮีมาให้กับสโมสรของเราด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์แลกกับการที่สโมสรของเราจะต้องปล่อยตัวทางโกเมสไปให้พวกเขายืมใช้งานยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลนี้ แต่ลิเวอร์พูลเองก็ยังคงปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวด้วยเหมือนกัน ซึ่งทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังก็ยืนยันว่าทีมของเราไม่ต้องการจะปล่อยตัวของทางโกเมสออกไปในรูปแบบสัญญายืมตัวนั่นเอง แต่ล่าสุดมันมีรายงานข่าวอัปเดตจากทางฟาบริซิโอโรมาโนออกมาว่า ในตอนนี้ทางมิลานได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งใหม่เข้ามาสำหรับทางโกเมส และในหนนี้เป็นการขอซื้อขาดนักเตะด้วย ซึ่งทางลิเวอร์พูลของเราก็พร้อมจะอนุมัติดีลนี้ทันทีหากเราได้ตัวของทางมาร์คเกฮีมาจากทางคริสตัลพาเลซ เอซีมิลานได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลสำหรับตัวของทางโจโกเมส ในตอนนี้การเจรจายังดำเนินไปอยู่โรมาโนโพสต์ผ่านหน้า X ของเขา เข้าใจว่ามันเป็นข้อเสนอขอซื้อตัวแบบถาวรหลังจากทั้งสองสโมสรกำลังหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของเรื่องนี้ โจโกเมสจะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมได้หากทางเกฮีได้ย้ายมาอยู่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล แล้วหลังจากที่ทางโรมาโนมีการโพสต์เรื่องนี้ออกไปได้ไม่ถึง1ชั่วโมงดี เขาก็ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ แต่คราวนี้เป็นมุมมองของทางมิลานที่เชื่อมั่นว่าจะปิดดีลนี้ลงได้ เอซีมิลานมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงกับทางลิเวอร์พูลสำหรับตัวของทางโจโกเมสได้ ทันทีที่ทางลิเวอร์พูลสามารถจะปิดดีลการคว้าตัวมาร์คเกฮีหากทางคริสตัลพาเลซอนุมัติดีลนี้ออกมาโรมาโนโพสต์ยืนยันซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ในเราก็มีการไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันไปแล้ว เราจะมาดูคนที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็คือตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกเช่นเดียวกัน หลังจากทางลิเวอร์พูลของเรามีความมั่นใจว่าในตอนนี้จะได้นักเตะใหม่เข้ามา 2 คนได้แก่ในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคและมาร์คเกฮีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลง และมันก็จะเป็นการเปิดทางให้ตัวของทางโจโกเมสได้ย้ายไปอยู่กับทางเอซีมิลานในช่วงท้ายของตลาดรอบนี้ได้โดยเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าผลักดันการเซ็นสัญญาทั้งในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคและมาร์คเกฮีก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงในวันจันทร์โรมาโน่โพสต์ การเจรจาคืบหน้าไปแล้วในตอนนี้แค่รอก้าวต่อไปสำหรับเคสของทางนิวคาสเซิลส่วนสำหรับทางฝั่งของทางคริสตัลพาเลซนั้นอยู่ที่ค่าตัวและตัวตายตัวแทน โจโกเมสจะได้ย้ายไปอยู่กับทางเอซีมิลานมันก็ดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ที่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นหากเขาได้รับอนุมัติให้ย้ายทีมได้ เรียกได้ว่าโพสต์ดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่นั้นมันสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับทีมของเราเมื่อค่ำคืนนี้ได้อย่างครบถ้วนกระบวนความกันเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ